สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เส้นทางความสุขกับ จี ซี นะครับ เส้นทางของ จี ซี วันนี้เป็นเส้นทางที่มีความสุขเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องประเทืองร่างกาย เครื่องทำความสะอาดต่างๆ ปกป้องเชื้อโรคต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะมาพบกับวิสาหกิจชุมชน Luffala นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณวัดหนองแฟบนะครับ ซึ่งพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสเนี่ยนะครับให้ความสนับสนุนนะครับกับกิจกรรมดีๆ เช่นตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน Luffala แล้วก็ให้ความสนับสนุนเนี่ยนะครับกับกลุ่มนี้โดยทางวัดเองร่วมกับทางบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน แต่วันนี้นะครับเส้นทางความสุขกับ จี ซี ซึ่งสนับสนุนเส้นทางโดยบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนเนี่ยนะครับก็จะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวชมเรื่องของ Luffala ครับ Luffala เนี่ยนะครับเป็นชื่อนะครับของผลิตภัณฑ์นะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของครีมทาผิว ครีมทามือนะครับน้ำยาทำความสะอาดน้ำสบู่ล้างมือสบู่เหลวสบู่ล้างหน้า สบู่ถูตัวอะไรต่างๆคำว่าลูฟฟ้าเนี่ยมาจากไอ้เจ้าใยบวบนะครับแต่เมื่อมาเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความงามของผู้หญิงแล้วลูฟฟ้าลูฟฟ้ามันดูสั้นไปนะครับก็เลยเติมลา นะครับลาพอเติมราเข้าไปก็รู้สึกอ่อนนุ่มเป็นผู้หญิงขึ้นก็เลยกลายเป็น Luffala นะครับ Luffala เราไปพบกันเลยครับเดี๋ยวไปกราบพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสก่อนเลย ครับตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็ผมก็มาอยู่กับพระคุณเจ้าเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ จริงๆก็ต้องกราบเรียนเลยนะครับว่า ที่ตั้งนะครับของโครงการ Luffala นะครับซึ่งก็จะเป็นเครื่องสำอางที่มีชื่อเสียงนะครับเป็นเครื่องสำอางซึ่งได้รับการยกย่องนะครับขึ้นไปบริการนะครับบนสายการบินแห่งชาตินะครับการบินไทยของเราแล้วก็ได้ใช้นะครับในสถานที่สำคัญองค์กรบริษัทใหญ่ๆอีกหลายบริษัทนะครับก็ได้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของ Luffala สำหรับลูกค้าของเขานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับในเส้นทางความสุขกับ จี ซี เนี่ยนะครับเราก็จะมากราบ ถามพระคุณเจ้านะครับว่า ด้วยเหตุผลกลใดนะครับพระคุณเจ้าครับถึงได้ มีแรงบันดาลใจให้พระคุณเจ้า จัดตั้งพวกโครงการเกี่ยวกับ Luffala ก็ดีหรือข้าวหลามหนองแฟบเนี่ยนะครับภายในบริเวณวัดนะครับนอกเหนือจากจะเป็นโรงเรียนเป็นอะไรต่างๆแล้วทำไมยังมีเรื่องราวแบบนี้เข้ามาอยู่ในนี้ด้วย
เจริญพรพิธีกร จังหวัดหนองแฟบเนี่ยก็อยู่ในเขตนิคมอุตสาหกรรม
ครับ
จริงๆแล้วเหตุเหตุที่ ต้อง ต้องการที่จะให้ Luffala หรือว่าข้าวหลามกิจกรรมต่างๆของชุมชนอยู่ในวัดเนี่ยคือเริ่มต้นจากการที่ช่วงยุคแรกๆที่ทางโรงงานมีนโยบาย ซี เอส อาร์ โรงงานต่างๆก็เข้ามาทำ ซี เอส อาร์ แล้วก็จะมีการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชาวบ้านต่างๆซึ่ง อาตมามองว่าหลายปีแล้วทำไม่ได้ก็ไม่ได้ผล
ครับ
นะทำไม่ได้ผลก็เลยมีความคิดนะเออทำยังไงเนาะแต่ว่าการส่งเสริมนะอาชีพชาวบ้านเนี่ยมันถึงจะยั่งยืนนะก็ได้ คุยประรับกับทาง จี ซี
ครับ
นะว่าถ้าเราจะทำกิจกรรมเนี่ยทำกิจกรรมส่งเสริมให้ยั่งยืนเนี่ยเราน่าจะต้องมานั่งวางแผนกันให้เป็นระบบนะว่าจะทำยังไงนะว่าจะทำไงกิจกรรมที่เราส่งเสริมถึงจะยั่งยืน
ครับ
โดย Luffala เนี่ยต้องพูดว่าเป็นตัวแรกเลยในเขตนิคมอุตสาหกรรมที่สามารถที่จะเป็น ตั้งแต่เริ่มเริ่มเริ่มสอนชาวบ้านทำจนกลายเป็นศูนย์เรียนรู้
ครับ
นะเป็นอันดับแรกแล้วก็แตกสาขาไปในที่ต่างๆก็เป็นข้าวหลามอย่างทั้งกอกกหลายๆที่ที่เขาขึ้น เป็นวิสาหกิจชุมชนจริงๆเขาก็แบบมาจากตรงนี้แบบมาจาก Luffala
อ๋อได้โครงแบบนะฮะ
แต่โครงแบบมาจาก Luffala อันนี้ต้องขอบคุณทาง
ครับ
ซี จี ที่ช่วยสนับสนุนทั้งทางด้าน ทรัพยากร นะแล้วก็ทรัพยากรมนุษย์ทั้งบุคคลต่างๆเนี่ยนะเข้ามาช่วยเทรนตั้งแต่เริ่มการที่ทำไงถึงจะผลิตเป็น
ครับ
ผลิตเป็นแล้วก็ทำไงถึงจะขายเป็น
อ๋อตั้งแต่จับมือเขียนกอไก่เลย
นะ จับก่อไก่เลยผลิตเป็นแล้วก็พอเราขายเป็นแล้วก็แม้กระทั่งการทำบัญชีการบริหารต่างๆเนี่ยทาง
เออ
จี ซี ก็สนับสนุนบุคลากรมาอบรมให้ให้กับทางชุมชนของเราแล้วก็ Luffala เนี่ยบางทีก็ถ้ามีกิจกรรมก็เด็กนักเรียนก็จะมาเรียนรู้นะเพื่อความปลูกฝังปลูกฝังให้เขาว่าเออ การเราอยู่ในในเนี้ยถ้าเราทำกิจกรรมเป็นมันจะต้องมีการวางแผนการ ปลูกจิตสำนึกให้เขารู้จักนะในรักในถิ่นตัวเอง
ครับ
รักในในชุมชนเราก็มีดีสามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้ประมาณนี้
ครับผมอันนี้ก็ครับผมไขข้อข้องใจนะครับท่านผู้ชมครับก็เดี๋ยวจะขออนุญาตพระคุณเจ้าเข้าไปชมนะครับในเรื่องของโรงงานการผลิตแล้วก็อย่างในโชว์รูมที่พระคุณเจ้าเล่าเอาไว้ว่าจริงๆแล้วทางบริษัท จี ซี นะครับ พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนเนี่ยก็เท่ากับว่ามาเริ่มต้นโครงการมาจับมือเขียนกอไก่นะครับจับมือจับชอล์กจับ ปากกาไล่เขียนกันตัวนี้เขียนเป็นฮอนกฮูกแล้วก็เขียนเป็นประโยคแล้วก็แต่งข้อความแต่งเรียงความได้อย่างสวยงามแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นความร่วมมือที่เรียกกันว่าบวรบ้านวัดโรงเรียนนะครับสมกับที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าได้มีพระราชดำรัสเอาไว้นะครับว่าบ้านนะครับก็คือ จี ซี นะครับโรงเรียนนะครับก็คือพื้นที่ชาวบ้านทั้งหมดนะครับแล้วก็วัดนะครับก็คือสถานที่แห่งนี้พระคุณเจ้าก็เลยอนุญาตนะครับให้ทุกสิ่งทุกอย่างมารวมกันเกิดขึ้นที่นี่นะครับก็ถือเป็นนิมิตหมายอันดีแล้วก็จะเป็นตัวอย่างให้กับสถานที่ต่างๆทั่วประเทศไทยได้เลียนแบบไปจากที่นี่ด้วยครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
อ่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่อะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะ พี่แอ๋วค่ะ
พี่แอ๋ว
จ้ะ
ฮะพี่แอ๋ว Luffala มีอะไรบ้างทำอะไรมั่ง
สบู่เหลวค่ะ เป็นสบู่ฆ่าเชื้อนะคะ
อันนี้สบู่ฆ่าเชื้อ
อ่าจ้ะ อันนี้สบู่ฆ่าเชื้อ
อ่าแล้วนี่ล่ะอันนี้คือเป็นโฟมฆ่าเชื้อ
อันนี้จะเป็นโฟม จ้ะ
hand wash
จ้ะกินแป้งเหมือนกันนะ
แล้ว อันนี้ก็คือกลิ่น
เอาเฟส
Summer Fresh นะฮะ Summer Fresh ก็คือความสดชื่นในฤดูร้อนนะครับนี่เราบีบดูนะครับ
ผิวใสแล้วไม่เหนียว ไม่เหนียวแขนจ้ะ
เราบีบดูนะครับอันนี้คือ
ซึมง่าย
Summer Fresh นะฮะอันนี้ยังไม่ได้ใช้ลอง
อ่า
ขอลองดูซิอ่านี่ท่านผู้ชมครับมันซึมเข้าไปได้ง่ายและก็เร็วมือผมดำมากเลยนะครับถ่ายรายการมานี่มือโผล่อยู่ท่านผู้ชมเห็นมือแล้วตกใจนะฮะปกติจะไม่โชว์มือเลยเพราะทั้งเหี่ยวและดำนะฮะนี่ก็มี Summer Fresh อ๋อโอเคหอมสดชื่นมากเลยท่าน ทั้งหมดนี่ก็จะเป็นสบู่อาบน้ำกลิ่นต่างๆนะครับสบู่อาบน้ำกลิ่นต่างๆแล้วอันนี้เราก็ดูละมีตั้งแต่ยาฆ่าเชื้อนะครับครีมฆ่าเชื้อต่างๆเหมาะกันในยุคโควิดต่างๆมีสบู่อาบน้ำมีบอดี้โลชั่นนะครับมี
จ้ะ
tester ให้ดูทดลองดูได้นะครับเดี๋ยวเราไปดู
วันเนี้ย เราจะมาให้อาจารย์ทดลองทำด้วย
เออทดลองทำงั้นเราข้ามไปทางนู้นกัน
อ่าวันนี้ให้อาจารย์ อ่าลองทำเลยจ้ะ
อ่าไปทุกคนเราก็เดินมุด
ไปให้อ่าน้องสุนีแนะนำเลยค่ะ
โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับการผลิตเเครื่องสำอางนะครับ Luffala เนี่ยนะครับจะทำกันในห้องปิดนะครับมีโรงเรือนนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดมากเลยนะครับสะอาดขนาดว่าจะมาขอถ่ายรายการเนี่ยเขาก็ไม่อนุญาตให้เราเข้าไปถ่ายในห้องโรงเรือนการผลิตของเขาเพราะว่าเกรงว่าอาจจะมีเรื่องเชื้อโรคเชื้อโรคติดเข้าไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
แค่สาธิตให้ดูก็เลยแบ่งบางส่วนออกมาสาธิตข้างนอกท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจอันนี้แค่ทำโชว์นะครับ
ค่ะ ใส่น้ำนะคะ น้ำเป็นน้ำดีมินค่ะ ได้มาจากของ จี จี ซี นะคะค่ะ ตัวกลีเซอรีนนี่เราได้มาจากของ อ่ะ จี จี ซี แล้วก็ จี ซี Group อะค่ะ ตัวสนับสนุนของชุมชนนะคะ
อืม
จะทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื่นนะคะ
อ่ะเอาเลยนะครับท่านผู้ชมครับเข้ามาทาง Facebook ได้เลยนะครับพิมพ์คำว่า Luffala นะครับ
ค่ะ
Official ด้วย
ค่ะ
นะครับ Luffala Official เนี่ยก็จะสามารถสอบถามเรื่องราวผลิตภัณฑ์มีจำนวนมหาศาลไม่ได้มีอยู่แค่นี้นะไอ้นี่นั่งกวนเล่นๆนี่ค่าเวลานะฮะแต่จริงๆแล้วผลิตภัณฑ์มหาศาลเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ Luffala ตอบโจทย์เลยเส้นทางความสุขกับ จี ซี นะครับ ตอนนี้พาท่านผู้ชมเดินเข้ามาข้างในเลยนะครับไม่ต้องมีเปิดเข้าเปิดออกเปิดประตูเปิดประตูแล้วเข้ามาเลยวิสาหกิจชุมชนกลุ่ม Luffala นะครับท่านผู้ชมครับนี่อันนี้คือโชว์รูมเขามีป้ายบอกไว้หมดเลยว่าอะไรนี่บอดี้โลชั่นต่างๆเนี่ยสารพัดกลิ่นห้ากลิ่นขวดละสองร้อยแปดสิบเก้าบาทนะครับมีบอดี้โลชั่นมีอะไรอีกเอ่ยนี่
ค่ะ เป็น Luffala Hygiene ค่ะ มีแบบเจลแล้วก็แบบโฟมค่ะ
อันนี้ก็เป็น Luffala Hygiene
ค่ะ
Luffala Hygiene ก็คือน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับเป็นสบู่ใช่ไหม
ค่ะ เป็นสบู่เหลวล้างมือ
เป็นสบู่เหลวนะครับล้างมือต่างๆจริงๆแล้วเหมาะนะครับในบ้านนะครับในที่ทำงานหรือจะอยู่ที่ตามร้านอาหารภัตตาคารต่างๆตั้งเอาไว้
ค่ะ
นะครับมีแบบเป็นสบู่เหลวก็มีแบบเป็นโฟมก็มีนะครับซึ่งก็เหมาะกับคนทันสมัยปัจจุบันนี้บางคนบอกไม่อยากใช้สบู่เหลวอยากใช้โฟมรู้สึกดูเก๋ไก๋นะฮะจริงๆแล้วจะสบู่เหลวก็ดีโฟมก็ดีเนี่ยนะครับ Luffala ผลิตหมดเลยแล้วก็ เป็นตัวที่จะฆ่าเชื้อโรคต่างๆในมือให้เราสะอาดสะอ้านได้นะครับนี่แผนกนี้นะครับ สบู่ล้างหน้าท่านผู้ชมครับสบู่ล้างหน้า
อันนี้จะเป็นว่านหางจระเข้
สูตรที่หนึ่งก็คือว่านหางจระเข้มังคุดผักบุ้งทะเลอ๋อที่มาของคำว่า Luffala
ค่ะ
นะครับนี่เราเรียงชิดๆกันสามอันท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
นี่ ตั้งแต่ว่านหางจระเข้ซึ่งให้ความชุ่มเย็น
ค่ะ
นะครับต่อมาก็จะเป็นมังคุดมังคุดนี่ก็จะมีสรรพคุณดีต่างๆนานานะครับแล้วก็จากนั้นก็จะเป็นเรื่องของผักบุ้งทะเลนะครับผักบุ้งทะเลนี่ดีมากเลยนะ
ค่ะ
เราเราค้นพบเพราะว่ามันอยู่ชายหาดของเราใช่ไหมฮะผักบุ้งทะเล
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อันนี้เป็นสบู่ล้างหน้าค่ะ อันนี้อาบน้ำแล้ว อันนี้จะเป็นครีมทามือค่ะ
อ่าสบู่ถูตัวเอ้ยสบู่ล้างหน้าสบู่ถูตัวแล้วก็อันนี้เป็นครีมทามือซึ่งจริงๆเราก็เลือกได้หมดเลยว่าจะเอาเป็นหางจระเข้
ล้างหน้าค่ะ ครีมทามือ ใช่ใช่
หรือจะเอาเป็นผักบุ้งทะเลหรือว่าจะเอาเป็นมังคุดนะฮะให้เขาบรรจุภัณฑ์แล้วบรรจุสลับกันหมดเลยนะแม่สามอย่างเนี่ย
ค่ะ ได้ค่ะ
ได้หมดเลยคือต้องการอันไหนก็ได้อันนั้นนะครับได้หมดเลยขอให้สั่งซื้อมาเป็นพอแล้วนะครับ ครับท่านผู้ชมครับก็ก่อนที่จะจากกันนะครับพี่แอ๋วก็มีอะไรเล็กๆน้อยๆจะกล่าวนะครับกับท่านผู้ชมครับเชิญเลยพี่แอ๋วว่าไง
ก็ ป้าแอ๋วสนิทวาจาก็ขอขอบคุณพระอาจารย์วิสุทธิพระครู ที่ให้สถานที่กับ จี ซี ที่สนับสนุนพวกเราที่ทำให้สวยงามและเป็นที่ว่าให้พวกเราได้มีงานทำอะไรเงี้ยไม่ได้ถ้าไม่ได้
อ่า
จี ซี Luffala ก็ไม่เกิดนะคะ
อ่าไม่เกิด
เออเออไม่เกิดก็ขอขอบคุณ จี ซี มากๆเลยค่ะที่สนับสนุนชุมชนให้พวกเรามีงานทำกันนะคะขอบคุณมากมากเลยค่ะท่านบริหารทั้งหลายทุกคนนะคะ
อ่าโอเคอันนี้เป็นของเล็กๆน้อยๆ
เล็กน้อยค่ะให้
อันนี้คือครีมที่ผมทำเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
นะครับใส่บรรจุขวดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับรอจนหมดหมดฟองแล้วก็ออกมาเป็นอย่างนี้สวยงามนะครับนี่
ที่อาจารย์ทำเมื่อกี้ไปใช้ติดใจแล้วมั้ง
อ่าเอาไปใช้ได้อ่าครับก็ท่านผู้ชมครับวันนี้เราสนุกสนานมากเลยเราเห็นคำว่าบวรของรัชกาลที่เก้าเนี่ยนะครับเอ่อมาครบถ้วนอยู่ด้วยกันหมดเลยทั้งบ้านทั้งวัดแล้วก็โรงเรียนนะครับบ้านในที่นี้ผมจะเอา จี ซี นะครับซึ่งเป็นบริษัทใหญ่โตมากเลยอยู่ที่จังหวัดระยองเปรียบเป็นบ้านหลังหนึ่งเลยซึ่งก็จะมีผู้คนหลากหลายอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับวัดก็คือสถานที่วัดหนองแฟบแห่งนี้และโรงเรียน ก็คือกลุ่มชาวบ้านที่มาศึกษาขั้นตอนการทำงานรวมทั้งมารวมกลุ่มการจัดกิจกรรมจนกระทั่งกลายเป็นวิสาหกิจชุมชน Luffala นะครับสำหรับวันนี้นะครับเส้นทางความสุขกับ จี ซี สนับสนุนเส้นทางโดยบริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชนนะครับก็คงจะต้อง กราบลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกับเราในตอนต่อๆไปอีกมากมายครับสวัสดีครับสวัสดีคร
ขอบคุณนะคัะ
บ บ๊ายบาย